สวัสดีครับ ทอผู้เฒ่าลูกหลานเตือนขอให้ฟังแล้วช่างคิด เลิกผูกติดอัตตาอย่าแถไถ ลูกหลานเตือนเพราะเขาเฝ้าห่วงใย ขืนหักหานเอาแต่ใจให้ระวัง อายุวัยถึงวันนี้แค่ที่เหลือ ทั้งศรัทธาความเชื่อและความหวัง ขอเพียงคิดและกระทำตามกำลัง แต่ให้ทำอย่างจริงจังและใส่ใจ อย่าตั้งหลักหักหานลูกหลานเขา เพราะเขาคิดห่วงใยเราเอาใจใส่ อย่าทำให้อึดอัดหรือขัดใจ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ดึงดัน สุขภาพกายสุขภาพใจให้รักษา การกินอยู่ตรงเวลาอย่างแข็งขัน หยูกยาตามเวลาให้สำคัญ ทุกมื้อยามทุกๆวันตามสัญญา ความห่วงใยเกิดจากใจไร้เคลือบแฝง อาจเกิดความรุนแรงมีปัญหา ทอผู้เฒ่าต้องเยือกเย็นใช้ปัญญา ต้องให้ค่าลูกหลานที่หวังดี ให้มองเขาอย่างเข้าใจไม่ขุ่นข้อง ถึงขาดตกและบกพร่องนั่นโน่นนี่ ก็อย่าได้ถือสาถ้าเกิดมี คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่ผูกพัน ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ มิตรดีมีค่ากว่าทรัพย์ อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตร ไฟทำให้เหล็กกล้า ปัญญาทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าต้องเผาไฟให้แดง คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย